สวัสดีพี่น้องครับมาเจอกันต่อในบรรยากาศหลังเต้ยลานะครับพี่น้องตอนนี้เต้ยลาแล้วเรียว เราไม่เยังเต็มคือเก่า อะไร โอ้
รักพี่เอก
โอ้
ไม่ติด มันแมทมากเลยอ่ะ
เออมาลิฟแมทไงลิฟของอะไร
มีบลีนปลาเขา
เออไม่มาลิฟ ไม่มาลิฟแมท
เก็บแพทเก็บแพท
โอ้โห นี่ขึ้นใต้ลาเลยนะ ไปไหนมา
พยายามพยายามไม่กินนะจ้า
มาแล้วเหรอ
ไปเข้าห้องน้ำมาปวด
โอ้ยห้องน้ำนานมาก
เวลาแบบคือบ่คือมู มันเจ็บท้องไงมันไม่ไหวจริงๆ มีขี่แต่ตีสามตีแม่
งงมาก
แกทุกคนทุกคนแบบว่าว่าคุยได้ไข่
เพิ่งรัวกองเสร็จเหรอ
ใช่
ได้คนละกี่บาทวันนี้
นางเอกไง
คนละเต้าหนึ่ง
คนละยี่สิบแต่นี่ให้มือกลองแล้วนี่
เป็นโซโล่
เมื่อใดแฮปเมื่อใดเด็กติ๊บนี่ก็จะให้
เพราะว่า
ตอนเตยล่าใช่ปะ
ใครเหยียบกระเดื่อง
ค่าเหยียบกระเดื่องให้ซึ่งคืออะไร
ประทับใจร้ายบอกเออ
เฮ็ดนี่นี่นี่กินในเฮ็ดทางสิแต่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 
เออแต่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 
ยังตก ยังตก
อีหยังตก
อ๋อประมาณนี้
บ๊ายบาย อืม อะไรนะ ไม่น่ารักเลยทำไมอ่ะ เอ้า พ่อนี่มีหลักฐาน
ลูกดีมากลูก กินแล้วมดถึงเลย
เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บของกันนะครับ เต้นกระสิทธิ์ซาในจังหวัดพ่อเพียวบริเก็บนะครับแต่กับบอสาปันไดหรอกว่า ฮึ่งดึงว้ายตัวนั้นเป็นหอมมากมันหรอบอติดเพิ่นใส่ลิปแมทพี่น้อง อันนี้เตลาเสร็จแล้วอะไรพี่ลา เตลาเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็สิแบบ เป็นชุดสบายหน่อยเพราะว่าลำเรื่อง สังทองเงาะป่าก็เลยเดี๋ยวใส่ชุดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจำปาสีต้นก็สิจะใส่ชุดเพชร อันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นชุดหาปลานะครับ พี่น้องโอเคครับเดี๋ยวไปเก็บของก่อนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อนะครับเก็บของแป๊บนึง อะไรอ่ะเพื่อน
เกิบเขาหาย
เกิดแบบไหนอ่ะ
เกิบสุบสีดำ
เป็นรูปอะไรอ่ะ
ไม่มีลูก
เป็นสุบเฉยๆเหรอ
เป็นสุบเฉยๆ
น่าสงสารจัง ข้างในเกิดใครนั่น
แม่เขารักเกิบหนู
ไปถอดไว้ไหนอ่ะ
เกือบเล่นบอ
ไปถอดไว้ไหนอ่ะเพื่อนสาว คูเปอร์ไป ดมหาเกิบแม่สิ คุณรถยนต์
รู้อะไรดีแหละ
ไม่ไก่เก็บหลายเต็นท์จัง
โอ้ยไม่ เข้ามานี่มันใส่กางเกงอยู่
เก็บแปดเต็นท์เลยเหรอแม่ โอ้โห อยากดูคนมาไม่ดูวงนี้อยากดูคนนี้ไปดูวง ไอ้วัด ไอ้วัด กลับบ้าน นี่จะพาไปเดินเลาะดูบรรยากาศ หน้างานนะครับ ไปกับมาซอยกันเก็บขวดแล้วพี่น้อง คนก็เริ่มทยอยกลับหาย วับหลังจากวันคนหลายแห้ง ไปพี่น้องยางไปหารถวันนี้ มีแก้มสาว <coughs> ครับคนเดียวติบัน พุ่งเลยตี ไปบ่ละพี่
ตรวจจัดปาดินเอา ไปสี่ห้าร้อยกับ อันนี้เราได้แล้วเนาะอ๋อ
เคจ้า
ไปเดินทางปลอดภัย
จะมาขี่ไปกันไปพอกันคือเก่าหรอวะ
เออกระน้ำกลนกันคือเก่าล่ะคือมื้อเช้านั่น
เออน้องกดก็คือเก่าแมน
คือเกีย
ฮะ
ไปเอาบังพักวับเลยเจ
บอไปหาแนวกิน
เออนั่นเอาไอ้จอดกินเขาได้นั่นถุงกับเขาถุงละสิบบาท
มุข่อยขี่ไป
กับเขาบ่พอลอยอิ่มเสย
มุข่อยขี่ไปพูนสามแยกขี่ไปกินกระยางวิเชียร
อาชี โอ้แม่นละเนาะ
พักกันเลยพากันมาแบบมาถึงทีก็เลยแบบไปก่อนหน้า
อ๋อ
โดยโดยโดย
กับข้าวมื้อเช้าอร่อยจน ซุปหน่อไม้
ร้านมังไงวะตลาดเหรอ
บ่เหลือซุปหน่อไม้เอออันที่อันไอ้จอดเซเว่นนั่นแหม
อ๋อที่เจ้าเลี้ยวปื้บนั่น
เออนั่นแหละหม้องขายกับข้าวถุงละสิบบาท
พีระแล้วด่าจะอยู่ พีระแล้วโอ๊ยกูจะด่าอีห่านี่ก่อนเลี้ยวกับว่าตีไฟเลี้ยวแล้ววะ
เออเอามันกระทันหันมันเห็นกับข้าวเนาะ
แฮปปี้โซโซ
อะไรเฮปปี้โซโซ
แฮปปี้โซโซ
เออ เออ
ไป โอ้ย โอ้ยหัวแตกซะเนาะ ไหนจอดรถไว้ไหน หนูจอดรถไว้ไหนอ๋อ นี่ไงแกสตาร์ทรถแล้ว <coughs> อันนี้รถทีมงานก็มาจอดอยู่ตรงนี้หมดนะครับเพราะว่าหลังเวทีจอดไม่ได้ก็เลยพากันมาจอดอยู่ลานนี่ส่วนหมอลำก็เล่นอยู่ตรงนู้น เออ เห็นเอกอภิวัตไหมอะพี่ <laughs>
พรุ่งนี้วันนี้นะสุรศักดิ์ละ
มันเป็นน้องเมียค่ายอ่ะ
อ่า
โอ้ไม่สัตว์เอ้ย
กินนะครับ วันนี้สุรศักดิ์ลานะครับ กับ
ได้อีกแล้ว
โบกลับไปงานปีใหม่ค่ายครับเดี๋ยวกลับมาวันที่สิบสองที่หนองคูเป็นบอ
ได้บ้านอุ๋งอิ๋ง
วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบเอ็ด
วันนี้สี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ
รอ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อสิบเอ็ดแล้วเหรอ
ก็สิบเอ็ดโคราชไง
อืม
สิบสองก็หนองคู
ไปนอนไหนโรงแรมไหนมันมึงไม่ได้ในเมืองไหมวันเนี้ย
อืม เอาพี่น้องที่มีลำลาไปก่อนครับ